ดีน่าค่ะสวัสดีทักทายผู้ชมอีกทีค่ะลูก
สวัสดีค่ะทุกคนดีน่า ItsmeDNA ค่ะ จาก Brick Entertainment ค่ะ
ดีน่าขางานมาการมาร่วมเข้าได้ของไอคอนวันนี้เป็นไงครับเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
เอาจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหนูโชว์อะไรสุดพิเศษมาเพื่อเวทีนี้เยอะมากๆ จริงๆค่ะ
เราเตรียมตัวมายังไงฮะบอกความพิเศษเราเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็เตรียมมาทั้งเพลงของหนูค่ะซิงเกิลเพลงหนู แล้วก็เตรียมเพลงเมดเล่กับดนตรีสดมาค่ะ
วันนี้กี่เพลงฮะดีน่า
วันนี้น่าจะประมาณ6-7เพลงได้ค่ะมีเมดเล่ด้วยใช่ค่ะ
อุ้ยแรงไหวเนอะ แรงไหวเนอะแรงไหวเนอะ
ไหวค่ะไหวแน่นอน
เวทีใหญ่มากนะคะใหญ่มากเราทั่วถึงใช่ไหม
พูดถึงค่ะหนูพร้อมที่จะเดินทั่วเวทีทั่วหมดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้ดีน่า
เคยขึ้นที่มิกป๊อปครั้งหนึ่งค่ะที่ไหนนะคะใช่ค่ะที่มิกป๊อปใช่ค่ะ
อ๋อ อ่า เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับของแฟนๆสำหรับ
ตอนนั้นก็ เป็นกระแสตอบรับดีเลยค่ะ แบบว่ามีเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาด้วย
อ่า
แล้วก็ อันนี้เป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่รู้สึกว่า อยากให้กระแสตอบรับออกมาดี แล้วก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ค่ะ
แต่ตัวดีน่าเองก็มีคนตามใน TikTok เป็นล้านเลยนี่
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างกับกระแสที่ดังโด่งดังมากใน TikTok
โอ้อันนี้ก็คือใน TikTok คือหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่น TikTok อยู่แล้วแบบชอบเล่นเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ได้คิดจะจริงจังแต่ว่าเผอิญแบบว่ามันมีคนติดตามมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
ส่วนใหญ่ คอนเทนต์ที่เราลง TikTok เป็นคอนเทนต์แบบไหนลูก
อาจจะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปเลยค่ะ แบบพวกไลฟ์สไตล์แล้วก็มีทั้ง lip sync แล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มีได้แอบแบบ feedback ของแฟนแฟนแฟนคลับมาไหม
ค่ะ ก็เอาจริงๆแฟนคลับใน TikTok แอบตกใจนะคะ ว่าอยู่ดีๆก็มาเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พร้อม
อ่าฮะ
support เต็มที่เลย
อ่าฮะ
แต่แล้วก็เราก็เป็นแฟนๆตรงนั้นมาติดตามในฐานะเป็น
ครับ
ใช่
ศิลปินด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
<laughs> โน
เฮ้ยค่ะ
ฝากให้แฟนติดตามค่ะ stage วันนี้พิเศษแน่นอน
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากติดตามหน่อยนะคะ งาน Amazing Thailand Countdown 2025 นะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ดีน่าเองตอนนี้มีกี่ซิงเกิลแล้วของเราเองอ่ะ
ตอนนี้มี2ซิงเกิลแล้วค่ะ ชื่อว่าเพลง Bye Bye กับเพลงเพื่อนกันหล่อค่ะ
อ่า
มีท่าอะไรที่แบบว่าเป็นท่าแบบว่าสุด
มีค่ะมี
ของเราบ้างคะโชว์หน่อยสักหนึ่ง step
เป็นเพลงแรกชื่อว่าเพลง Bye Bye นะคะ จะเต้นว่า Oops sorry who you are ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
เต้นเดือดแน่นอน
อ่าฮะ
ค่ะ
พอซิงเกิลที่สองอะมีไหมมีท่าอีกไหม
ซิงเกิลที่2เป็นเพลงช้าค่ะก็เป็นเพลงฟังดีกว่าอะไรอย่างงี้น่าจะไม่มีท่าเต้น
อ่าเพลงช้า อ่า ทำไมเลือกซิงเกิลสองเลือกทำเป็นเพลงช้าดีนะ
น่าจะเป็นความเห็นของค่ายด้วยค่ะบวกกับหนูนี่มีหลาย character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเลือกเป็นเพลงช้า
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงแบบไหนฮะเพลงอกหักเพลงรักหรือเพลง
เพลงอกหักค่ะ เป็นเพลงอกหักเพลงช้า
เพลงอกหักเลย
R&B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสักท่อนนี่ท่อนฮุกสักท่อนสิ
เพื่อนกันรักเสียดอะไรเมื่อเธอเรื่องส่วนตัวฉัน ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วซิงเกิลถัดไปเตรียมหรือยังคะ
อ๋อ ก็จะมีเซอร์ไพรส์ในปีต่อๆไปค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ ค่ะ
ค่ะงั้นฝากช่องทางการติดตามนะคะแล้วก็อวยพรปีใหม่ด้วย
ค่ะ ก็สามารถติดตามหนูได้ที่ Iris Music Thailand นะคะ แล้วก็ Brick Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็เพลง3กำลังมาในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามในปีหน้านะคะฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะ
พรปีใหม่ด้วยลูก อวยพรปี